ครับ สวัสดีครับกับผมชื่อนายฮาดีย์ หมัดบินเฮด ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการประเมินทางการศึกษาชั้นปีที่สามครับ
ค่ะดิฉันนางสาวสุชานาฎ แต้มต่อผลกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการประเมินทางการศึกษาค่ะ
ครับ ในวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการคำนวณทางสถิติ โดยใช้ Factor Analysis นะครับ โดยใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส ในการคำนวณนั่นเองครับ โดยนำข้อมูลรายงานสรุปผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้ระบบฐานข้อมูล บริหารจัดการวิเคราะห์จัด บริหารจัดการงานวิจัยทุนอุดหนุนวิจัยนั่นเองครับ รับชมรับฟังได้เลยครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตาราง Variable View ก่อนนะคะอ่าซึ่งตารางเอ่อ Variable View ของเรานะคะ ก็จะเป็นการกำหนดข้อมูลให้กับตัวแปรนะคะอ่าซึ่งเอ่อ ข้อมูลในส่วนของเอ่อตารางที่หนึ่งจนถึงตารางที่หกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลทั่วไปนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนของตารางที่เจ็ดจนถึงตารางที่สิบเก้านะคะ ก็จะเป็นเอ่อข้อมูลเอ่อข้อคำถามหรือปัจจัยนะคะ ที่เรากำหนดค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตารางเอ่อ data view กันนะคะอ่า data view ของเรานะคะก็จะเป็นเอ่อการกรอกข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะอ่านี่ก็จะเป็นตัวเลขที่ผู้ตอบนะคะตอบค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลชุดนี้นะคะ ไปทำการวิเคราะห์ Factor Analysis กันนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปที่ Analyze ค่ะ แล้วก็ไปที่ Dimension Reduction ค่ะ แล้วก็ไปที่ Factor นะคะ อ่าแล้วเราเอาข้อมูลในช่องเอ่อด้านซ้ายนะคะ ที่เป็นเอ่อข้อคำถามหรือปัจจัยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในตารางของ variable ค่ะ อ่าเราก็ได้มาแล้วนะคะ เราก็ไปทำการวิเคราะห์ที่ descriptive ค่ะ อ่าเราก็ในส่วนของ statistic นะคะ เราก็จะติ๊กในส่วนของ univariate ค่ะ univariate ค่ะอ่าแล้วก็ติ๊กที่ coefficient ค่ะ แล้วก็ติ๊กในส่วนของค่า sig นะคะ อ่าแล้วก็ค่า เค เอ็ม โอ กับค่า Bartlett ค่ะ อ่าแล้วก็ติ๊กที่ anti image นะคะ จากนั้นเราติ๊กเสร็จเราก็ไปที่ continue ค่ะ อ่าเราก็ไปในส่วนของ extraction นะคะ อ่า และนี่นะคะเราก็ติ๊กในส่วนของ Screen Port นะคะ เพื่อที่จะให้แสดงข้อมูลค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Bus เอ่อ on Eigen นะคะ ก็กำหนดที่หนึ่งก่อนนะคะกำหนดที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไปทำการกด continue ค่ะ อ่า แล้วก็ไปที่ rotation ก่อนนะคะ อ่า อันนี้ให้เราติ๊กที่ Varimax ค่ะ อืม แล้วก็ continue ค่ะ อ่า แล้วก็ไปที่ score ต่อนะคะ อ่า score นี้นะคะ เราก็จะทำการเซฟข้อมูลหรือว่าไม่เซฟก็ได้แล้วแต่ผู้ใช้นะคะ อ่า แล้วก็ continue ค่ะ แล้วก็ option นะคะ ในส่วนของ option เราไม่ต้องทำอะไรก่อนนะคะ อ่า เราจะไว้ในส่วนของเอ่อรอบหลังนะคะ อ่าทำการ continue เลยค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลการวิเคราะห์ของเรากันนะคะว่ายังไงกันบ้างนะคะ อ่า เรามาดูในส่วนของตาราง descriptive ก่อนนะคะ อ่า ซึ่งตาราง descriptive นี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของเอ่อ mean ค่าเฉลี่ย ค่า ที เอส ค่าเอ่อเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็เอ่อค่าจำนวนคนนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะดูค่าเฉลี่ยมากที่สุดกับค่าน้อยที่สุดนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูค่ามากที่สุดก่อนนะคะอ่าซึ่งค่ามากที่สุดของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่เอ่อ เอ หนึ่ง อ่าอยู่ที่ เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็อยู่ในของอ่า เอ สิบสอง ค่ะ อ่า นี่คือค่ามากที่สุดของเรานะคะอ่าต่อไปเราจะไปดูในส่วนของค่าน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งค่าน้อยที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ เอ ห้า นั่นเองค่ะ อ่า เอ ห้า ค่ะ อ่า นี้นะคะก็จะเป็นการดูเอ่อค่าเฉลี่ยนะคะ อ่า ค่ามากค่าน้อยต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนเอ่อตารางถัดไปเลยค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นตาราง correlation matrix นะครับ หรือว่าตารางสหสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยกัน สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือตาราง correlation ที่ไม่ระบุค่า sig นะครับ แล้วก็ส่วนที่ สอง คือตาราง correlation ที่ระบุค่า sig นั่นเองครับ ซึ่งตารางในส่วนที่ หนึ่ง เนี่ย มันจะดูยากนะครับ ซึ่งมันไม่มีค่า sig นั่นเองครับ เราจะมาดูกันในตารางที่ สอง ครับผม ซึ่งในตารางที่ สอง นะครับ ถ้าหากพบว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีค่า sig ก็คือค่าที่มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง ถ้าข้อมูลของเราเนี่ยมีค่า sig เยอะนะครับ แสดงว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีความเหมาะสมนั่นเอง แต่ในข้อมูลของผมเนี่ยพบว่าในตารางมีมีค่า sig ปะปนกับค่าไม่ sig หรือว่าค่าที่มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็ถือว่าอืมยังยังเหมาะสมอยู่นะครับ ต่อไปเลยครับ
อ่าต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของตาราง เค เอ็ม โอ หรือเอ่อและค่า Bartlett ของเรานะคะอ่าในชุดของเอ่อเดี๋ยวเราจะไปดูในของ เค เอ็ม โอ ก่อนนะคะ ซึ่งค่า เค เอ็ม โอ ของเรานะคะ ข้อมูลชุดนี้ของเราที่ได้นะคะ จะได้เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ อ่า ศูนย์จุด ห้าสี่หนึ่ง นั่นเองค่ะอ่าซึ่งเอ่อน้อยกว่าเอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ซึ่งค่าของเรานะคะ ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เอ่อเหมาะสมที่นะคะ ที่จะนำไปวิเคราะห์เอ่อค่า เอฟ เอ นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูในค่า Bartlett นะคะเอ่อในส่วนของ sig นั่นเองค่ะอ่าค่า sig นะคะต้องเอ่อน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ก็จะเอ่อสามารถนำไปวิเคราะห์ได้ซึ่งของเรานะคะ ค่าน้อยค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูในเอ่อตารางถัดไปเพื่อให้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นตาราง anti image matrix นะครับ ซึ่งตารางนี้เนี่ยเราจะดูว่าแนวทะแยงเนี่ยมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือเปล่านะครับ นี่ก็คือจะเป็นแนวทะแยงนะครับของข้อมูลนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาดูแล้วนะครับ พบว่า อ่า ค่าเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่แปด ศูนย์จุดเก้าสี่หนึ่ง ศูนย์จุดแปดเก้าสาม ศูนย์จุดแปดเก้าสี่ ซึ่งในแนวทะแยงเนี่ยพบว่ามีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า ครับ ซึ่ง ซึ่งค่าเนี่ยนะครับพบว่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า แสดงว่ามีความเหมาะสมนั่นเองครับครับผมต่อไปจะเป็นตาราง anti image นะครับ ซึ่งตาราง anti image เนี่ยจะประกอบไปด้วยกันสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ anti image covariance เนี่ยก็คือตารางส่วนนี้ก็จะไม่ระบุค่าเป็นมาตรฐานนะครับ ส่วน anti image ที่เป็น correlation anti image correlation นะครับ ตารางนี้จะมีการปรับค่าข้อมูลให้เป็นค่ามาตรฐานแล้วนั่นเองครับ ซึ่งเราจะดูได้จากสัญลักษณ์ค่า A ด้านบนนะครับ หรือว่าเราเรียกว่า เอ็ม เอส เอ นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาดูแล้วนะครับ มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าส่วนใหญ่แล้วนะข้อมูลของเรามีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า แสดงว่าข้อมูลของเรานะ่ะมีความเหมาะสมนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นตาราง communality นะครับ ตารางนี้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนช่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นปัจจัยหรือว่าข้อคำถามต่างๆตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง เอ สิบสาม นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นช่องของ initial นะครับ ซึ่งจะเป็นค่าเดิมเนี่ยจะเป็นค่าหนึ่งเสมอเลยนะครับ แต่เมื่อเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยค่าค่า initial เนี่ยที่เป็นค่าเดิมเนี่ยก็จะมีค่าลดลงนั่นนั่นเองครับ ซึ่งเราจะไปดูในในช่องของ extraction นั่นเองครับ ซึ่งค่าที่น้อยลงเนี่ยจะต้องไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ถ้า ซึ่งจะจะต้องไม่น้อยจนเกินไป แสดงว่าข้อคำถามนี้เนี่ยสามารถไปรวมกับข้อคำถามอื่นได้นั่นเองครับ ซึ่งค่าค่านี้เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่ากำลังดีนั่นเองครับ ซึ่งค่า extraction เนี่ยถ้าหากเราพิจารณาทั้งหมดแล้วเนี่ยมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า แสดงว่าทุกข้อสามารถรวมกันเป็นปัจจัยใหม่ได้นั่นเองครับผม ครับต่อไปก็จะเป็นตาราง total variance explain นะครับ ซึ่งตารางนี้ก็จะประกอบไปด้วย component นะครับ หรือว่าปัจจัยทั้ง สิบสาม ข้อเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตาราง eigenvalue นะครับ ซึ่งก็จะไล่ลงมาตั้งแต่ หนึ่งจุดหกสามแปด จนถึง ศูนย์จุดหกสองห้า เนี่ย ซึ่งค่า eigenvalue เนี่ย เมื่อรวมกันแล้วจะต้องเท่ากับค่า component หรือว่าค่าปัจจัยทั้งหมดที่เท่ากับ สิบสาม นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนั้นเราจะมาพิจารณานะครับว่าค่า eigenvalue ของเราเนี่ยที่เรากำหนดเมื่อกี้ก็คือจะต้องมีค่ามากกว่า หนึ่ง นั่นเองครับ ซึ่งเราพิจารณาดูแล้วพบว่าปัจจัยที่ หนึ่งถึงหก เนี่ยมีค่ามากกว่า หนึ่ง นะครับ ซึ่งปัจจัยหลังจากนั้นก็คือที่มีค่าน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง น้อยกว่า หนึ่ง เนี่ยก็คือจะตัดออกโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ซึ่งพบว่ามี หก ปัจจัยนั่นเองครับผม จากนั้นเรามาดูที่ค่าความแปรปรวนนะครับ ค่าความแปรปรวนสะสมนะครับ ซึ่งค่าความแปรปรวนสะสมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามากกว่า หกสิบ เนี่ย แสดงว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าในข้อมูลชุดนี้ก็คือยังไม่ถึงเกณฑ์ หกสิบ นะครับ ถือว่ามันยังสกัดออกมาไม่ชัดเจนนั่นเองครับผม
อ่าต่อไปนะคะเราก็มาดูในส่วนของเอ่อ Screen Plot Eigenvalue นะคะ ซึ่ง Screen Plot Eigenvalue นะคะ เราก็จะดูว่าเอ่อเอ่อมันจะมีกี่ปัจจัยที่คงหลงเหลืออยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะคะว่าเราจะดูยังไงมีทริคในการสังเกตยังไงนะคะ ก็เอ่อทุกคนต้องมองเอ่อให้มันเป็นรูปข้อศอกนะคะอ่ารูปข้อศอกของเรานะคะอ่าซึ่งเอ่อดิฉันนะคะก็จะมองเห็นอ่ารูปข้อศอกได้ตั้งแต่ ปัจจัยที่หนึ่งจนถึงปัจจัยที่หกนะคะอ่ามันจะเป็นรูปข้อศอกนะคะ อ่าซึ่งเราได้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหกปัจจัยเหมือนกันค่ะ อ่า นี่นะคะก็ตัดในส่วนนั้นก็จะได้ทั้งหมดหกปัจจัยนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะว่าเอ่อยังคงเป็นหกปัจจัยอีกไหมคะไปดูตารางต่อไปเลยค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นตาราง Rotate Component Matrix นะครับ ตารางนี้คือตารางที่ผ่านการสกัดแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ปัจจัยทั้งหมดตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง เอ สิบสาม นะครับ แล้วก็ปัจจัยที่หนึ่งจนถึงปัจจัยที่หก ก็คือปัจจัยที่ผ่านการสกัดแล้วนั่นเอง ซึ่ง ตัวเลขที่อยู่ด้านในข้อมูลนะครับ จะเรียกว่า loading หรือว่าค่าน้ำหนักความสำคัญของข้อนั้นๆนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าค่าน้ำหนักนั้นเนี่ยยิ่งเยอะเนี่ย ซึ่งมันจะยิ่งดีนั่นเองครับ แล้ว จากนั้นเราก็มามาเปรียบเทียบนะครับ ข้อมูลตามแถวว่า ข้อมูล ค่าน้ำหนักไหนเนี่ยมากที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราดูแล้วเนี่ยตารางเนี่ยมีข้อมูลเยอะนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยดูยากนะครับทำให้เราดูยากหรือว่าวิเคราะห์ยากนั่นเองครับ ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์ใหม่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการวิเคราะห์ใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ตาราง rotate ของเรานะคะ ดู ง่ายมากขึ้นแล้วก็ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการวิเคราะห์ใหม่ค่ะ ไปที่ Analyze นะคะ แล้วก็ Dimension Reduction แล้วก็ไปที่ Factor นะคะ แล้วก็ไปส่วนของ Action เอ่อไปส่วน Option นั่นเองค่ะ อ่าในส่วนของ option นะคะ เราก็จะทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยเอ่อเรียงจากเอ่อจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะอ่าเราก็ติ๊กนะคะที่ซอสแล้วก็เอ่อ super small อ่าติ๊กเลยค่ะ อ่าไอ้นี้เราก็กำหนดนะคะเป็น ศูนย์จุดสาม ค่ะอ่า เพื่อที่จะให้ดูง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าจากนั้นทำการ continue เลยค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในตารางส่วนของ rotate นะคะ อ่า นี้ตาราง rotate เราก็นะคะ จะดูเอ่อสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูง่ายกว่าตารางเมื่อกี้นะคะ อ่า ซึ่งตาราง rotate ของเรานะคะ เราก็จะมีตั้งแต่ปัจจัยที่หนึ่งจนถึงปัจจัยที่หกนะคะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันเลยนะคะ ตั้งแต่เราจะไล่ตั้งแต่หลังไปหน้านะคะ อ่า เราจะเริ่มที่ปัจจัยที่หกก่อนนะคะ อ่า ปัจจัยที่หกของเรานะคะ เราก็จะมีเอ่อ เอ่อ เอ สิบ แล้วก็ เอ ห้า แล้วก็ เอ สอง นะคะ อ่า อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ เอ สิบ ก่อนนะคะ อ่า เอ สิบ ของเรานะคะ เอ่อ มีค่า ศูนย์จุดสามสามสี่ ซึ่ง ศูนย์จุดสามสามสี่ เนี่ยค่ะ มันน้อยกว่า เอ่อ ในช่องของส่วนปัจจัยที่สามนะคะ ก็คือ ศูนย์จุด ห้าศูนย์เก้า นะคะ ซึ่งทำให้ตัดปัจจัย เอ่อ ปัจจัยที่หกไปนะคะ ในส่วนของ ศูนย์จุดสามสามสี่ ตัดไปค่ะ แล้วก็ไป มันจะไปรวมในส่วนของปัจจัยที่สามแล้วนะคะ ซึ่งไม่ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในปัจจัยที่ห้านะคะ อ่ะ ปัจจัยที่หกของ เอ ห้า นะคะ อ่า จะ ศูนย์จุดเจ็ดหกเก้า ซึ่ง อ่า เราได้แล้วนะคะ ปัจจัยที่หนึ่ง อ่า แล้วก็ เอ สอง อ่า เราได้แล้วนะคะ เป็นปัจจัยที่สอง อ่า อันนี้ถือว่าผ่านนะคะ ซึ่งปัจจัยของเรานะคะ ต้องได้ปัจจัย เอ่อ สองขึ้นไปนะคะ ถือว่าผ่าน อ่า เดี๋ยวเราไปดูในปัจจัยที่ห้ากันนะคะ อ่า ปัจจัยที่ห้าจะมี เอ สาม แล้วก็ เอ สิบ แล้วก็ เอ แปด ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ เอ สาม ก่อนนะคะ อ่า ซึ่ง เอ สาม ของเรานะคะ ก็จะมีค่า ศูนย์จุดสามศูนย์เก้า ซึ่ง ศูนย์จุดสามศูนย์เก้า เนี่ยค่ะ มันน้อยกว่าในของปัจจัยที่ เอ่อ สาม และสอง อ่ะ น้อยกว่าปัจจัยที่สอง ทำให้ต้องตัดปัจจัยที่ห้าออกไปนะคะ แล้วมันจะไปรวมอยู่ในปัจจัยที่สองนั่นเองค่ะ อ่านี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เอ สิบ ต่อนะคะ อ่า เอ สิบ ของเราได้ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่ อ่า ซึ่งไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะตัดไปอยู่ในส่วนของ เอ สาม ค่ะ อ่า ตัดค่ะ อ่า ไอ้นี้มันปัจจัยที่ห้าของเรานะคะ เหลือแค่หนึ่งปัจจัยเองค่ะ ซึ่งมันจะไม่ได้นะคะ มันต้องสองปัจจัยขึ้นไป เดี๋ยวเราจะไปทำการวิเคราะห์ใหม่นั่นเองค่ะ อ่า ไปเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Analyze ค่ะ อ่า ไปที่ Dimension Reduction แล้วก็ Factor ค่ะ อ่า แล้วก็ไปที่ Exception ค่ะ อ่า ไอ้นี้เราทำการ Fix Number นะคะ ก็คือเป็นเอ่อการเอ่อตัดตัวแปรออกไปให้เหลือห้าตัวแปรค่ะ จากหกเป็นห้านะคะ อ่า แล้วจากนั้นทำการ continue ค่ะ อ่ากดโอเคเลยค่ะ แล้วเราก็ไปดูในส่วนของ rotate เหมือนเดิมนะคะอ่าตอนนี้เราก็เหลือห้าปัจจัยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่ามันได้หรือยังค่ะอ่าเดี๋ยวเราเริ่มจากปัจจัยที่ห้าก่อนนะคะ ปัจจัยที่ห้าของเรานะคะก็จะมี เอ สิบ แล้วก็ เอ แปด เอ สาม อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ เอ สิบ ก่อนนะคะ เอ สิบ ของเรานะคะก็จะได้ ศูนย์จุดห้าหนึ่งแปด ซึ่ง ศูนย์จุดห้าหนึ่งแปด นะคะ มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าปัจจัยที่สามเยอะกว่านะคะ มันก็จะไปรวมอยู่ในข้อคำถามของปัจจัยที่สามค่ะ อ่า ตัดออกไปเลยค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เอ แปด นะคะ เอ แปด ของเราได้ ศูนย์จุดหกแปดเก้า อ่า อันนี้ได้นะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เอ สาม นะคะ อ่า เอ สาม ของเราได้ ศูนย์จุดห้าสองศูนย์ อ่า อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เป็นสองปัจจัยค่ะ อ่า ปัจจัยที่ห้าผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในปัจจัยที่สอง อ่า ปัจจัยที่สองเราจะมี เอ สิบเอ็ด แล้วก็ เอ สิบสอง แล้วก็ เอ สิบ แล้วก็ เอ แปด ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูใน เอ สิบเอ็ด ก่อนนะคะ อ่า เอ สิบเอ็ด ของเราได้ ศูนย์จุดสามหกสอง อ่า ซึ่งไม่ได้นะคะ มันจะไปรวมอยู่ในข้อคำถามของ สามจุด เอ่อ ศูนย์จุดสามเจ็ดแปด ค่ะ อ่า ตัดออกไปเลยค่ะ อันนี้ เอ สิบเอ็ด ไม่ได้ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เอ สิบสาม นะคะ อ่า เอ สิบสาม ของเรานะคะ ได้ค่ะ อ่า ได้เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วนะคะ อ่า เอ สิบสอง ก็ได้ค่ะ ได้ไปแล้วนะคะ เป็นสองปัจจัยค่ะ อ่า สี่ ปัจจัยที่สี่ผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในปัจจัยที่สามค่ะ อ่า ปัจจัยที่สามเราจะมี เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สิบ แล้วก็ เอ สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ เอ สาม ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เอ หนึ่ง ก่อนนะคะ อ่า เอ หนึ่ง เราได้นะคะ อ่า ได้เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วนะคะ อ่า เอ สอง เอ สิบ นะคะ อ่า เอ สิบ ก็ได้ค่ะ เป็นสองปัจจัยแล้วค่ะ อ่า แล้วก็ เอ สาม เอ สิบเอ็ด ก็ได้นะคะ อ่า เป็นสามปัจจัยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของ เอ สาม อ่า เอ สาม ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ในช่วงของปัจจัยที่หนึ่งมันมาก อ๋อ เอ สาม เอ สาม นะคะ ได้ค่ะ เอ สาม ได้เหมือนกันนะคะ เป็น เอ่อ สี่ปัจจัยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในปัจจัยที่สองต่อนะคะ อ่า ปัจจัยที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นมี เอ เจ็ด เอ สอง แล้วก็ เอ สี่ แล้วก็ เอ ห้า ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เอ เจ็ด ก่อนนะคะ อ่า เอ เจ็ด ของเรานะคะ ไม่ได้นะคะ มันจะไปรวมอยู่ในข้อคำถามที่หนึ่ง ซึ่งข้อคำถามที่หนึ่งมากกว่าค่ะ อ่า แล้วก็ไปดูในส่วนของ เอ สอง อ่า เอ สอง ได้นะคะ อ่าได้เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วนะคะ แล้วก็ เอ สี่ นะคะ เอ สี่ ไม่ได้ เอ สี่ ได้ค่ะอ่าเป็นสองปัจจัยแล้วนะคะ แล้วก็ เอ ห้า เอ ห้า ก็ได้อีกนะคะ เป็นสามปัจจัยค่ะอ่าปัจจัยที่สองผ่านนะคะ แล้วก็ไปปัจจัยที่หนึ่งค่ะอ่าปัจจัยที่หนึ่งนะคะ ก็จะมี เอ หก เอ เก้า เอ เจ็ด แล้วก็ เอ สี่ แล้วก็ เอ ห้า ค่ะ อ่า อ๋อ เอ สาม นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในของส่วน เอ หก นะคะ อา เอ หก ของเราได้นะคะ ก็เป็นหนึ่งปัจจัยค่ะ อา เอ เก้า ของเราก็ได้นะคะ เป็นสองปัจจัยค่ะ อา เอ เจ็ด ก็ได้นะคะ เป็นสามปัจจัยค่ะ เอ สี่ ก็ได้นะคะ เอ สี่ ไม่ได้ค่ะ เอ สี่ ตัดค่ะ อ่า แล้วก็ เอ สาม นะคะ เอ สาม ได้ค่ะ เป็นสี่ปัจจัยค่ะ อ๋อ เอ สาม ก็ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะมันไปรวมอยู่ในเอ่อปัจจัยที่ห้าแล้วค่ะ อ่า และเดี๋ยวนะคะ เราก็เอ่อหลังจากนี้นะคะ พอเราได้ทั้งหมดนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปทำการเอ่อ ตั้งชื่อให้กับตัวแปรของเรานะคะ เป็นเอ่อว่าอยู่ด้านไหนจัดอยู่ในด้านไหนกันบ้างนะคะ อ่า ต่อไป ต่อไปเลยค่ะ
ครับต่อไปก็คือจะเป็นการตั้งชื่อของตัวแปรนะครับ หลังจากที่ เราเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย อ่าในในปัจจัยที่ห้านะครับ ก็จะมาดูว่าอ่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดสาม นะครับ เพราะว่ามี จุดหกแปดเก้านะครับ ที่ผ่านเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จุด ห้าสองศูนย์นะครับ อืมซึ่งพบว่าเนี่ย มีหนึ่งค่าเนี่ยเป็นค่าลบนะครับ ซึ่งค่านี้ก็จะเป็นค่าค่าตรงข้ามนั่นเองครับผม อ่า ก็คือมี เอ แปด และ เอ สาม นะครับ เอ แปด ก็คือมีอัธยาศัยไมตรีและมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการติดต่อสื่อสาร ส่วน เอ สาม ก็คือรูปแบบและความทันสมัยนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราตั้งชื่อใหม่แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณว่า อ่า มีไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แต่มีรูปแบบและความทันสมัยนั่นเองครับผม ในส่วนของปัจจัยที่ห้าครับ
อ่า นี่ก็ได้ไปแล้วนะคะ การตั้งชื่อของปัจจัยที่ห้า เดี๋ยวเราจะยกอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ คือปัจจัยที่สี่นะคะ อ่า ปัจจัยที่สี่ของเรานะคะ ก็จะมีอยู่แค่สองปัจจัยค่ะ อ่า ก็คือความสะดวกคล่องตัวในการติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองค่ะ อ่า เราจะตั้งชื่อให้กับสองตัวแปรนี้นะคะ ก็คือความสะดวกในการติดต่อประสานงานและความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่นั่นเองค่ะ อ่า นี่นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อการเอ่อการตั้งชื่อให้กับตัวแปรที่ของเราสกัดออกมาแล้วนะคะ อ่า
ครับผมนี่ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ Factor Analysis นะครับ โดยใช้โปรแกรม SPSS นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ